การจัดกิจกรรมการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการสำหรับนักวิทยุกระจายเสียง หรือว่าการผลิตสื่อกระจายเสียงแบบมืออาชีพในครั้งนี้ เป็นโครงการครั้งที่สองที่ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ จัดขึ้นนะคะ และเราจะเรียกชื่อย่อๆสั้นๆว่าโครงการอวดเก่ง วัตถุประสงค์หลักๆก็ อยากที่จะให้น้องๆที่มีของนะคะ ได้มาโชว์ศักยภาพกันสถานีเองเป็นพันธกิจที่ให้ความสำคัญก็คือการบริการวิชาการกับสังคม ก็ต้องยอมรับว่าในยุคปัจจุบันใครก็ได้นะคะ ที่อยากจะมีช่องเป็นของตัวเองก็สามารถทำช่องได้เพียงปลายนิ้วมือสัมผัส สำหรับในครั้งนี้เราก็ให้เทคนิคกับน้องๆนักศึกษาที่มีช่องอยู่แล้วก็ดี หรือว่าอยากที่จะเป็น content creator สมัยก่อนเนี่ยการฝึกอบรมในลักษณะนี้ ส่วนใหญ่เราจะฝึกอบรมผู้ประกาศ ฝึกอบรมการเป็น ดีเจ แต่ในยุคสมัยปัจจุบันนี้ในยุคดิจิทัล content creator เป็น is king เลยค่ะ เพราะว่าไม่ว่าใครก็ตามที่มีช่องแต่ช่องมันต้องมีคอนเทนต์ และนี่คือหัวใจสำคัญวัตถุประสงค์หลักๆ ของการเติมเต็มหรือว่าการให้เทคนิคสำหรับน้องๆนักศึกษาในการเป็น content creator อีกอย่างหนึ่งก็คือ นอกจากที่เราจะคิดคอนเทนต์ได้ตัวของเจ้าของช่อง หรือตัวของผู้ดำเนินรายการก็จะต้องเป็น influ ด้วยเป็นผู้นำทางความคิดแล้วก็มี follower เยอะๆนะคะ ถึงจะได้รับความนิยม ตรงนี้เองก็เป็นการเติมเต็มเทคนิค แต่ก็เชื่อว่าน้องๆนักเรียนนักศึกษาในยุคปัจจุบันน่ะนะคะ ส่วนใหญ่ก็มีช่องของตัวเองอยู่แล้ว หรือบางคนก็อาจจะกำลังคิดที่จะทำช่องอยู่ ก็ใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะ ให้เกิดประโยชน์สำหรับตัวเองมากที่สุด สำหรับการจัดโครงการในครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง ผลที่ตอบรับก็ค่อนข้างพอใจนะคะ ก็มีทั้งนักศึกษาของมทรธัญบุรีเองที่มาเข้าร่วมโครงการ รวมถึงนักศึกษาของมทรตะวันออกด้วย โครงการครั้งต่อไปเราก็คงที่จะจัดอีก ส่วน หัวข้อจะเป็นเรื่องอะไรคงต้องดูตามเทรนด์ด้วยนะคะ ก็ต้องขอบคุณที่ผู้บริหารมหาวิทยาลัยให้การสนับสนุน ขอบคุณสำนักวิทยาบริการด้วยที่ให้สถานที่ค่ะ แล้วก็ขอบคุณบุคลากรทุกคนนะคะที่จัดโครงการนี้ขึ้นค่ะ ยังไงก็ฝากติดตาม เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และก็ช่องทางต่างๆของสถานีด้วยนะคะ